ผู้ลงมติทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบห้าบวกสี่นะครับเป็นสามร้อยแปดสิบเก้าเห็นด้วยสองร้อยเอ่อขออภัยสามร้อยแปดสิบสองบวกสี่ครับเป็นสามร้อยแปดสิบหกไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงศูนย์ไม่ลงคะแนนเสียงสองนะครับเป็นอันเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศนะครับขอเชิญท่านสมาชิกได้เสนอคณะกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับขออนุญาตเสนอจำนวนกรรมาธิการจำนวนสามสิบเอ็ดท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ มี ท่านผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีก็ถือว่าที่ประชุมมีมติให้ตั้งกรรมาธิการสามสิบเอ็ดท่านนะครับ ที่ประชุม ให้ตั้งกรรมาธิการสามสิบเอ็ดท่านครับก็จะเป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีเจ็ดท่าน สัดส่วนของ สภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้นยี่สิบสี่ท่านนะครับขอเชิญทาง คณะรัฐมนตรีได้เสนอรายชื่อกรรมาธิการครับเชิญครับเจ็ดท่านครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ หนึ่ง นางสาวเอ็มออนเสียงใหญ่ สอง นางสาวสุภาพรโรจนะรุ่งทวี สาม นางสาวธัญนุชตันติกุล สี่ นายวรากรโอภาสนันท์ ห้า รองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์อุณโณ หก ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิท ศรีสน และเจ็ด ดรขัตติยารัตนดิลก
ขอบคุณมากครับ ต่อไปจะเป็นสัดส่วนกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรแต่ละพรรคการเมืองนะครับสัดส่วนจะเป็นดังนี้นะครับพรรคประชาชนเจ็ดท่านพรรคเพื่อไทยเจ็ดท่านภูมิใจไทยสาม รวมไทยสร้างชาติสองประชาธิปัตย์หนึ่งกล้าธรรมหนึ่งพลังประชารัฐหนึ่งชาติไทยพัฒนาหนึ่งพรรคประชาชาติหนึ่งนะครับก็เชิญเสนอได้เลยนะครับเชิญพรรคประชาชนก่อนครับเชิญฮะ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ผู้แทนจากจังหวัดปทุมธานีเขตเจ็ดนะครับก็ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาสัดส่วนพรรคประชาชนจำนวนเจ็ดท่านดังนี้นะครับ หนึ่ง คุณจุลลักษณ์ขันสุธรรม สอง คุณสรวีสุภปณิตา สาม คุณณัฐวุฒิบัวประทุม สี่ คุณศศินันท์ธรรมานิธินันท์ ห้า คุณเกียรติคุณต้นยาง หก คุณธนชัยแสวงสิริผล และ เจ็ด คุณสักพันธ์อนันต์พงศ์ ขอ รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทยเจ็ดท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันชยาภาสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ค่ะหนึ่งท่านขจิตชัยนิคมสองท่านรินทิพรวรินทร์วัชโรจน์ สามท่านชัยจันเฮียงมิ่งสี่ท่านจักรพงษ์แสนสุขห้าท่านกายสิทธิ์พิศวงปราการหกท่านพรสมีสัตย์เจ็ดท่านพัชรินทร์กิติพรหมวงศ์ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยสามท่านครับเชิญฮะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมทนายกิตติไพบูลย์ชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตสามพรรคภูมิใจไทย กับผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดสามท่านได้แก่หนึ่งนายสถาขาวขำสองนางสาวพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ สามนายปิยวัฒน์กิติ กิติธเนศวรกิติธเนศวรขอผู้รับรองด้วยครับ
ต่อไปรวมไทยสร้างชาติสองท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติขอเสนอ รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลย ในคดีอาญาฉบับที่พศ จำนวนสองท่าน หนึ่งท่านวิทยาแก้วพระราดัย สองท่านเอกชัยแย้มสาลายสองท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านครับเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายการตั้งปองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังเขตที่สี่จากพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานที่เคารพครับกระผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านดังนี้ครับ ท่านสุรินทร์ปานาเล่ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปครับพรรคกล้าธรรมครับหนึ่งท่านฮะเชิญฮะ
เรียนท่านประธาน ผมประกรณ์จินคำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งพรรคกล้าธรรม ผมขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติ ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับพศในสัดส่วนของพรรคกล้าธรรมหนึ่งท่าน คือนายอดิลันอาลีอิสฮะครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐครับเชิญครับหนึ่งท่านฮะ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายบุญชัยกิติธาทรัพย์ขอเสนอรายชื่อ กรรมาธิการวิสามัญของ พรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่านคือว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยทองสลับม้วนครับขอผู้รับรองครับ
ขอผู้รับรองสักหน่อยครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านครับเชิญฮะ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุภโชคศรีสุขจรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนาครับ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่านครับได้แก่ท่านเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กิรติครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาชาติหนึ่งท่านฮะเชิญฮะ
ครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมานบุญเนปิเนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาชาติหนึ่งท่านด้วยกันนั่นก็คือท่านสสกมลศักดิ์ลีวาเมาะขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาอ่านชื่อกรรมาธิการฮะ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศ หนึ่ง นางสาวเอมออนเสียงใหญ่ สอง นางสาวสุภาพรโลจนะลุ่งทวี สาม นางสาวธัญนุชตันติกุล สี่ นายวรกรโอภาสนันท์ ห้า รองศาสตราจารย์อนุสรณ์อุณโณ หก ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมิทธศรีสน เจ็ด นางขัตติยารัตนดิลก แปด นางจุฬาลักษณ์ขันสุธรรม เก้า นายสรวีสุภปณิตาน สิบ นายณัฐวุฒิบัวประทุม สิบเอ็ด นางสาวสัตตินันท์ธรรมนิธินันท์ สิบสอง นายเกียรติคุณต้นยาง สิบสาม นายธนชัยแสวงสิริผล สิบสี่ นายศักพันธ์อนันต์พงศ์ สิบห้า นายขจิตชัยนิคม สิบหก นางสาวลินทิพร วรินทร์วัชระโรจน์ สิบเจ็ด นายชัยจันเหี่ยงมิ่ง สิบแปด นายจักรพงษ์แสนสุข สิบเก้า นายกายสิทธิ์พิศวงประการ ยี่สิบ นายพลศมีสัตว์ ยี่สิบเอ็ด นางสาวพัสลินกิติพรหมวงศ์ ยี่สิบสอง นายสถาขาวขำ ยี่สิบสาม นางสาวพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ ยี่สิบสี่ นายปิยวัฒน์กิติธเนศวร ยี่สิบห้า นายวิทยาแก้วพราใด ยี่สิบหก นายเอกชัยแย้มสาหร่าย ยี่สิบเจ็ด พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาละเล่ ยี่สิบแปด นายอาดิลันอาลีฮิตเฮาะ ยี่สิบเก้า ว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยทองสลับล้วน สามสิบ นายเอกสิทธิ์อัคร อัครกีรติ และ สามสิบเอ็ด นายกมลศักดิ์ลีวเมาะ
ท่านสมาชิกจะแปรยติสักกี่วันดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายมนัสนันท์หลีนวรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอระยะเวลาแปรยติสิบห้าวันครับขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับมีท่านใดเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ เป็นนั้นว่าเห็นชอบให้กำหนดเวลาแปรยติภายในสิบห้าวันนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ต่อไปครับ ระเบียบวาระที่สี่ครับเรื่อง